พระยาพิชัยก็คือที่เราได้ยินเป็นพระยาพิชัยดาบหักใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆแล้วพระยาพิชัยมีหลายองค์ก็เหมือนเป็นตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่ง
อ๋อ
ทีนี้พระยาพิชัยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีชื่ออย่าง มิ่งขวัญดิดตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พระยาพิชัยดาบหักองค์เนี้ยชื่อจ้อยแล้วก็มี
อืม อืม
วีรกรรมก็คือตอนที่รบกันเนี่ยจนดาบหักแล้วก็ในยุคที่สำคัญที่สุดในพีเรียดที่สำคัญที่สุดคือในยุคของกรุงธนบุรีเป็นฐานคู่พระทัยของพระเจ้าตากกลุ่มขุนนางที่จะสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นพญาเป็นอะไรได้อย่างเงี้ยคือจะต้องมีเชื้อสายกันมาจากอยุธยาเก่าจากอะไรต่อมีอะไรแต่พระยาพิชัยเนี่ยคือเป็นลูกชาวนาแล้วสามารถไต่เต้าขึ้นมาจนแบบเป็นผู้ครองเมืองและเมืองสำคัญที่สุดณเวลานั้นน่ะก็คือเมืองพิชัยก็คือเมืองหน้าด่านที่เนี่ยครับพิชัยพอมาถึงสมัยหนึ่งมันจะเป็นแบบเมืองชั้นโทเลยนะครับมีศักดิ์ศรีเท่ากับพิษณุโลกสุโขทัยเลย แล้วก็เป็นจังหวัดเก่ามาก่อนที่นี่ใช่
คือจังหวัดพิชัย
ใช่
อ๋อ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่พิชัยเนี่ยจะดูแลปกครองไปถึงหลวงพระบางนะครับ
โห
หลวงพระบางเชียงคาน เนี่ยครับเลยนะ
ก็ไล่ยาวขึ้นไปเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือในอุตรดิตถ์เนี่ยจะมีทั้ง ล้านนา ล้านช้าง
อืม
อยุธยาสุโขทัย
อืม
รวม หลากหลายวัฒนธรรมนะครับ
อืมอืม
ถ้าอย่างไปลับแลเนี่ยลับแลก็จะมีลับแลเหนือกับลับแลใต้ลับแลเหนือก็จะพูดล้านนาลับแลใต้แถวทุ่งยั้งก็จะพูดแบบทางสุโขทัย
อืม อ
แต่ถ้ามาพิชัยอย่างเงี้ยถ้าทางฝั่งน้ำอีกฝั่งหนึ่งจะพูดเป็นลาวเวียง
ืม อืม
ถ้าในตลาดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นเชื้อสายจีน
อืม
พอวัฒนธรรมมันเกิดขึ้นอาหารอย่างมีอาหารจีนอาหาร แถบอยุธยาอาหารสุโขทัยอาหารลาวเวียงอาหารเหนือ
เหนือ เออ อ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าตอนที่มาอุตรดิตถ์แล้วหนูก็รู้สึกว่ามีอย่างอื่นมีหลากหลายให้กินมากๆเลยอ่ะอืม
ใช่ใช่ แต่มาอุตรดิตถ์หรือว่ามาพิชัยแล้วเนี่ย
ก็คือได้ครบเลยเหรอ
จะแบบ คือแบบหลากหลายเลย
<laughs>